เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตอะไรให้เพื่อนๆฟังกันครับวันนี้
วันนี้เราก็จะมาอัปเดตในส่วนของ Pantone นะครับว่า
Pantone
ว่า Pantone เนี่ยมันคืออะไรนะครับ
อือหือ
ผนวกกับ Pantone ในเทคโนโลยี 3D Printer นะครับว่าเรามาใช้ควบคู่กันยังไง
อ่า
และมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้คำตอบกันครับ
อ่านะครับผมบอกตรงๆเลยครับเพิ่งเคยได้ยินครับมันคืออะไรครับ Pantone
ครับอ่า
ก็จริงๆ Pantone เนี่ยเป็นเหมือนกับภาษาของดีไซเนอร์นะครับที่เป็นภาษาสากลนะครับที่เขาเวลาเขาคุยเรื่องสีกันนะครับว่าเรื่องสี
อือหือ เรื่องอะไรนะ อ๋อสีครับ
อ่าอยากได้ชิ้นงานสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวสีพวกนี้
อ๋
ครับ
นะครับถ้าเรามาบอกว่าสีน้ำเงินแบบอ่าท้องฟ้าอย่างเงี้ย
อ เออ
อ่าคนก็จะไม่เข้าใจว่ามันเป็น
อืม
ครับ
สียังไงใช่ไหมครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นการพูดคุยกันของดีไซเนอร์กับอ่าโมเดลลิ่งนะ
อืม
อืม
ครับที่เขาทำชิ้นงานมาให้กับดีไซเนอร์นะครับว่าดีไซเนอร์เนี่ยเขาอยากได้สีน้ำเงินแบบ
ครับ
dark blue อ่าแต่ทีเนี้ยอ่าคนทำเนี่ยเขาต้องไปลองทำมาก่อนนะครับว่าเขาได้สีอะไรมาแล้วก็ต้องมาคุยกับดีไซเนอร์ใหม่ซึ่งเขาทำเนี้ยหลายรอบนะครับ
อืมฝ่าจะได้งานจบ
กว่าจะได้งานที่ดีไซเนอร์เขาต้องการ
ใช่
พ่นแล้วพ่นอีกอยู่เนี่ยนะ
อ่าครับผมแล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยก็เขารู้แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับเขาถึงจะมาตอบโจทย์กับดีไซเนอร์ได้
อืม อืม
นะครับอ่าเขาก็ต้องมานั่งเทียบสี
อื
นะครับว่าดีไซเนอร์เขาอยากได้สีไหนนะครับเป็นสีฟ้าแบบ
ม
dark blue แบบอะไรยังไง
อืม
อ่าครับใช่
นะครับ แต่เรามีอีกทางเลือกหนึ่ง
อืม
นะครับที่เป็น 3D Printer ของเรานะครับเพียงแค่คุยเรื่องอ่า Pantone
ครับ
เราใส่รหัสสี Pantone เข้าไปเนี่ย
อืม
ดีไซเนอร์กับโมเดลลิ่งเนี่ยเขาคุยกันแล้วก็ไปให้เครื่องมือเครื่องมือหนึ่ง
อืม อืม
ทำสีออกมาได้ตามนั้น
อืม
นะครับโดยใช้เพียงแค่ one word นะครับอ่าแล้วเราก็ให้เครื่องมือที่เป็น 3D Printer ของเราเนี่ยปริ้นออกมาให้นะครับใส่
ครับ อืม
ใช่
รหัสสีตัวนั้นเข้าไป
อันนี้มันเป็น standard ไหม
อันนี้เป็นเหมือนเหมือนเป็น
ความหมายคือ
Product มาใหม่เหมือนกันที่เป็น Pantone
ใช่ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าเครื่องของเราเนี่ยเพิ่งได้การรองรับจาก Pantone มาว่ามันสามารถผลิตชิ้นงานออกมาได้สีตรงตามมาตรฐาน
ครับ
Pantone
ก็คือไอ้คำว่าแพน Pantone นี่คือเขาใช้กันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อเราเราก็
แต่ว่าเครื่อง 3D Printer เนี่ยของเราเนี่ยเพิ่งมา
มารองรับอืม
ใช่
ใช่
โอเคครับ
ครับ
get นี่ไง
เดี๋ยวเวลาที่เราจะ
อ่า
create ในส่วนของชิ้นงานใดๆก็ตามเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะใช้โค้ดของ Pantone หรือรหัส Pantone เนี่ยฮะ
อืม
gen เข้ากับเครื่องได้เลยแล้วเราก็จะได้สีตามนั้นออกมาเลยครับ
สิบเอ็ดซี
อ่าใช่
แบบนี้
ใช่เราบอกรหัสเขาไปเลย
จบเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับไม่ต้องมาบอกละสีน้ำเงินแบบ
อ่า
dark blue แบบ
อ่
ไม่รู้จะบู
สีท้อง
าใช
ไม่รู้จะบูไม่
ฟ้า
่
รู้จะฟ้าตอนไหนฟ้าครึ้มๆแบบฟ้าใส
อ่าใช่
<laughs> ใช่
ฟ้าเย็นๆฟ้าอะไรพวกนี้อ่า
ใช่
<laughs> ฟ้าแดง
ครับ
ครับ
อ๋อนะครับก็แก้แก้ไขปัญหาเรื่องพวก
อ่า
แก้ไขปัญหาได้ก็คือพูดให้เราเข้าใจมากขึ้นอยากได้
นี้ไปเลยนะครับ
Pantone สีสองแปดอ่าใช่แล้วก็บอก
ของแปดแปดซี อ่าแบบนี้นี่เอง
แล้วคนทำก็ไปทำมาให้เลย
อ่าใช่
นะครับ
ไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลัง
ครับ
อ่าใช่
อ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ประมาณนั้น ครับผม
เนี่ยเวลาที่เราจะ create อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับเราก็จะใช้ตรงนี้ภาษาอย่างเช่นว่า
ครับ
Pantone เนี่ยมาคุยกันนะฮะใช่ในอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็คือเราจะได้อิทธิพลเนี่ยจากสีเนี่ยเข้ามามากมายแล้ว
อื ม ครับ
ดังนั้นเนี่ยสีเนี่ยจึงมีความจำเป็นในการที่จะเข้ามาใช้ในกับโรงงานอุตสาหกรรม หรือเทคโนโลยีหรือทางด้านเอ่อโมเดลลิ่งต่างๆนะครับคือเพื่อที่จะให้สีเนี่ยมันเกิดความชัดเจนบ่งบอกถึงว่าสิ่งนี้มันคืออะไร
ครับ
เราก็จะมีการจำแนกสีออกนะครับผมใช่ซึ่งเทคโนโลยีของ Pantone เองเนี่ยเขาก็เป็นแบบ universal อยู่แล้วนะครับเป็นเป็น
อืม ครับ
worldwide ที่ภาษาที่เราใช้คุยกันนะครับ
อืมอืมอืม
ใช่ตรงนี้เดี๋ยวก็ให้ support ในส่วนของ
ครับ
ทางน้องเนี่ยเขาได้บอกในส่วนของ Pantone เนี่ยว่านอกเหนือจากเทคโนโลยีทางด้านสีทางด้านอุตสาหกรรมอื่นๆแล้วทางด้าน 3D Printer นอกเหนือจากนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่านี้
ก็อันนี้เป็น Pantone ของอ่าปกตินะครับ ก็คือเราต้องมาเทียบสีก่อน
ครับ
ว่าเราอยากได้สีอะไรกับตัว Pantone นะครับ แล้วก็ต้องมีตัวซอฟต์แวร์ที่จะมารองรับที่เป็นตัวสี Pantone นะครับ
อืม
เราก็ปริ้นออกมานะ
ใช่
อืม
ครับ ซึ่งตัวเครื่องปริ้นเองเนี่ยมันก็ต้องได้การรองรับจาก Pantone เหมือนกัน ว่ามันจะปริ้นออกมาแล้วได้สีตรงตาม
อ๋อตรงนะ
ตรงไหมอ่าใช่ครับ
ชิ้นงาน เพราะว่าเครื่อง ทรี ดี Printer อ่าเครื่องปรินเตอร์เนี่ยทั่วไปเนี่ยมันอาจจะสีเพี้ยนบ้างสีไม่ตรงบ้างนะ
ครับ อ่า
ใช่
ครับ
ก็อยู่ที่คุณภาพของของเม็ดสีของหมึก
ของเครื่องของหมึกครับ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้ามาคุยอีกเรื่องหนึ่งที่เป็น ทรี ดี Printer
ครับ
นะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่องอ่าเครื่องแรกนะครับ
นี่ไง
ที่ได้การรองรับจากอ่า
อืม
Pantone Validation
ครับผม
นะครับ
ใช่ครับ
ตัวเครื่องใหญ่ไหมที่ที่เราเอาเข้ามา
ค่อนข้างใหญ่อยู่
ค่อนข้างใหญ่ใช่ใช่ครับ
นะครับใช่ อันนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่นารา
อันนี้จะเป็นรุ่นอ่า เจ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับจากแบรนด์ Stratasys นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เราสามารถนำเทคโนโลยีของ
อืม
Pantone เนี่ย
อืม
เข้ามาผนวกกับ 3D Printer ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะปริ้นนะครับชิ้นงานนะครับออกมาเป็นเรซินแล้วก็มีสีนะครับจำแนกสีได้ด้วยอยากได้สีอะไรนะฮะก็คือสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับตรงนี้ครับ
อ๋อคือเป็นเป็นเรซินนะครับแล้วก็เป็นสีได้ด้วย
เป็นเรซินใช่เป็นสีได้ด้วยนะครับใช่
ใช่ครับ เป็นเทคโนโลยี PolyJet นะ
แต่สีสวยดี
ได้เป็นของ
ครับ
PolyJet นั่นเองครับ
ครับ
เป็นเครื่องเครื่องเดียวในโลกตอนนี้
เครื่องเดียวในโลกที่สามารถทำ
นะครับ
ทำแบบนี้ได้ใช่ครับ
โทน Pantone ได้
ได้
ใช่ครับ
ครับผม
จัดไป อ่ะครับ
ก็สี Pantone ก็มีหลากหลาย
ครับ
อืม
นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทก็เป็นทั่วไปสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับ
ครับผม Formula Guide
อ่าแล้วก็อีกอีกแบบหนึ่งจะ
อ่าครับ
อ๋อ
เป็นตัว skin tone สี
skin tone
ใช่
ผิวมนุษย์สีดำสีขาวสีอะไรพวกนี้นะครับ
อืมครับ
ก็มีหลากหลายสี
ครับ
อ่าอันนี้เป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับที่เป็นของ GrabCAD Print
ครับ
นะครับที่เป็นตัวใหม่มาเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Pantone
อ
นะครับที่มันจะเพิ่มเหมือนเป็น
ื ม
option เข้ามาในตัวซอฟต์แวร์ GrabCAD Print นะครับซึ่งจะใช้ได้เฉพาะเครื่อง เจ เจ็ดห้าศูนย์ เท่านั้น
ครับ
อ่าใช่ครับ
นะครับ ทำให้เราสามารถได้สีง่ายขึ้นจริงๆตัว
ครับ
เจ เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยมันก็สามารถปริ้นสีได้อยู่แล้ว
อืม
อ่าเรียกว่า full color เลยแต่ว่าตัวเนี้ยทำให้เราได้สีตรงตามที่เราต้องการมากขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
ในชิ้นงานหนึ่งมันมีมากกว่าหนึ่งสีได้ไหม
ได้ครับผมก็คือเป็นคือตัวเครื่อง
ได้ครับ
PolyJet มันมันจะเป็น multi material อยู่แล้ว
อ๋อครับ
อืม
นะครับ
อืมก็คือตรงนี้แดงตรงนั้นเขียวได้เหมือนกันอ๋อโอเค
ตรงนี้แดงเขียวขาวแดงได้เหมือนกัน
ได้หมดเลยครับ
ในการปริ้นแค่ครั้งเดียวก็ทำ
เรียกว่า full color เลย
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ
นะครับ ก็ถ้าใครอยากดูชิ้นงานก็พรุ่งนี้
ใช่ไหมที่ Manufacturing
ไปดูได้ที่งาน
ใช่ครับ
Expo นะครับ ไปดูตอนชิ้นงานใช่ไหมมีหรือมีเครื่องมาด้วยปะ
มีชิ้นงานแต่ว่า
มีชิ้นงานครับ
ชิ้นงานที่เราปริ้นจากเครื่องนี้
แต่ว่าจะเป็นเครื่องเครื่องรุ่นอื่น
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเราไปดูได้ครับว่า
ใช่ครับ
Pantone หน้าตาเป็นยังไงพรุ่ง
อ่าใช่
ใช่
นี้ต้องแวะไปดูบ้างเพราะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ครับ
อืมได้ครับ
อ่ะนะครับ
ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น
โอ้
process นะครับ
อ่า
ก็อันนี้จะแยกกันถ้าด้านตัวด้านซ้ายเนี่ยเป็น process เดิมที่เขาทำ prototype นะครับแล้วเขาต้องมีการทำสีซึ่ง process ค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นตัว ทำจาก 3D Printer หรือว่าทำจาก ซี เอ็น ซี
อ
นะครับทำชิ้นงานมาเสร็จต้องไปพ่นสีพ่นสีเสร็จต้องไปเทียบสีอีก
ืม ไปเทียบอีก
อ่าใช่พอมีตัว
จบเลย
อ่า เจ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ
เขียนแค่ก่อนปุ๊บ
อืม
อ่ามีแขนมา
ปริ้น
อ่า
ปริ้นนะครับได้เลย
ได้เลย
แต่ว่าต้องบอกว่าตัว เจ เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยตอนแรกที่ออกมายังไม่มี Pantone
ครับ
นะครับแต่ว่ามันสามารถปริ้นเป็น
อืม
Full Color ได้อยู่แล้วทำให้เราอ่าสะดวกมากขึ้นแต่พอมี
อื ม
Pantone เข้ามาเนี่ยก็ทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ
แล้วตัวฮาร์ดแวร์ถ้าเกิดสมมติก่อนหน้านี้ไม่ไม่มีแล้วมันมามีที่หลังมันมันอัปเดตกันได้ไหมหรือว่า
มีอัปเดตครับผมก็ไอตัวตัวตัว
อัปเดตเฟิร์มแวร์เข้าไปอย่างนี้
Pantone เนี่ยมันจะอัปเดตในตัวซอฟต์แวร์ GrabCAD Print
อ๋
อื
เข้าไป นะครับ
อ
ม
ก็คือแค่เราอัปเดตตามที่มัน
โอเค
request
ก็
อืม
มานะครับก็สามารถใช้ได้
สามารถใช้ได้เลยอืม
ก็ไม่ได้เปลี่ยนฮาร์ดแวร์อะไร
ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องครับอืม
ครับ อันนี้จะเป็นข้อดีเนาะ
ใช่เป็นข้อดีของเครื่อง
สามารถปรับเปลี่ยนได้ผู้พัฒนาเขาอัปเดตอะไรมาเราก็สามารถอัปเดตได้ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
อ่านี่
อ่านี่ครับเป็นชิ้นงานนะครับลักษณะก็จะประมาณนี้ป
อืม
อ่
ครับ
ริ้นเป็นแบบ multi material นะครับ
า
ปริ้นแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวได้ชิ้นนี้ออกมาเลย
อ่านี่ไม่ต้องไปไม่ใช่ว่าไปปริ้นแดงมาอันก่อนนี้มาผสมเอามาใส่ทีหลัง
อ่าไม่ต้องครับผมปริ้นออกมาเลยทีเดียวนะครับปรับสีเฉดสีได้ด้วย
มีมี เอฟ ซี มาด้วยพี่ออยพี่ออย
เออเออ อ๋อพี่ออยพี่
พี่ออย
พี่ออยบอกว่าน้องนารายเยี่ยมมากพี่บอสหล่อสุดๆอ่า
ออย ขอบคุณมากนะครับเออ
นะครับพี่นุกพี่นุกก็มาด้วยเอฟ
พี่นุ๊ก
ซี นาราครับ กับคุณชายบอสโอ้โห
<laughs> คุณชัยวนา
ครับผม
ยอดอ่ะมี เอฟซี
อ่า
มาด้วยอ่าครับ
เอฟ ซีขอบคุณ
ครับ
อันนี้อัน
เอฟ ซี
เป็นชิ้นงาน
นี้คือตัวอย่างงาน
ครับอ่า
ใช่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแต่
สีสันสดใส
พรุ่งนี้จะมีชิ้นงานหลากหลายกว่านี้อีก
เยอะเยอะเลย
ใช่ครับ
ต้องต้องไปดูเอง
อ่าไปดูกันไปดูกันนะครับเห็นไหมก็คือเปลี่ยน
นะครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับจากเดิมที่เราเคยเห็นปรินเตอร์ที่แบบเป็นสีอันเดียวนะ
ครับ
ใช่เป็นสี
สีส้มก็ส้มสีแดงก็แดงสีขาวขาวสีออกอะไรก็ว่าไปแต่ว่าอันนี้คือแบบ
ใช่
หลากหลายสีในชิ้นเดียว
ลืมไปเลยว่ามันมันทำแบบนั้นอยู่แบบแบบเดิมใช่ไหม
ใช่
เราสามารถที่จะใส่สีอะไรเข้าไปได้เหมือนเหมือนเลย
ใช่
ใช่
สามารถจบได้ใน process เดียว
ครับ
น่าสนใจน่าสนใจนะครับก็ใครกำลังมองหานะครับเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่นะครับก็วันพรุ่งนี้นะครับไปดู
ครับผม
ตัวงานจริงๆได้ว่าเฮ้ยปริ้นออกมาแล้วเนี่ยมันมันจะมาตอบโจทย์งานที่เรากำลังหาอยู่ได้หรือเปล่า
ใช่
อืม
ใช่ครับ
นะครับบางทีแล้วเราเราเราทำ product design ขายเนาะเราจะไปนั่งทำเปิดโมลเปิดแม่พิมพ์ก็ไม่ใช่เรื่องเนาะเรามีพวกนี้เราปริ้นให้ลูกค้า
อ่า ใช่
เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆดีๆ
ดู นี่ครับพี่ของจริงจะเป็นแบบนี้เลยสีแบบนี้เป๊ะเลยอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
ครับก็ช่วยให้เราได้เขาเรียกว่าครับเสนองานได้ดียิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปเนาะลองไปดูกันเทคโนโลยีใหม่
ใช่ครับ
Pantone นะครับ
Pantone ครับ
อ่า
ฝากไปด้วยกับเอ่อ Stratasys รุ่น J เจ็ดห้าศูนย์ นะครับแล้วพบกันครับ
อืม ตัวนี้เดี๋ยวเอาอธิบายคร่าวๆหน่อยไหมว่ามันมี
ครับอ่า
dimension หรือมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงไหม
อ่าตัวนี้ก็เป็นอ่าปรินเตอร์ที่เป็นเทคโนโลยีของ PolyJet ครับ
ครับ
ซึ่งปกติจะเป็นน้ำเรซินนะ
อ่า
อ่า
ครับแล้วก็ cure ด้วยแสง ยู วี ขึ้นเป็น
อ่า
layer เหมือนกัน
อ่
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวนี้ข้อดีก็คือสามารถปริ้นแบบ
า
full color ได้เลย
อ่า
อืมอืม
อ่าก็คือมีหลากหลายเฉดสีอยู่ใน
ครับ
ชิ้นชิ้นงานตัวเดียว
งานงานลักษณะที่ใช้ PolyJet ออกมาเนี่ยเราจะเอาไปใช้กับงานประเภทอะไรครับ
อ่าเน้นพวก detail
อืม
อยากจะได้ detail อยากจะได้พวกอ่า label ของชิ้นงาน
อืม
อยากได้ detail แบบละเอียดเลย
อ่า
เพราะว่าตัวนี้ความละเอียดมันจะอยู่ประมาณอ่าสิบหกถึงสามสิบไมครอน
อืม
อืมครับ
นะครับตัว layer thickness อ่า
ถือว่าละเอียดมากๆนะครับ
ก็คือ
ถ้าใคร
อืม
ผิวผิวงานจริงเลยว่าง่ายๆ
ผิวงานจริงเลยทำ
ใช่ครับ
ก็คือออกมาแล้ว ก็เรียบอย่างนี้เลยถูกไหม
mix material ได้อ่าใช่
ใช่
mix material ทำแข็งใสยางพวกนี้ได้เลย
ในตัวเดียวกันเองนี่เลย
ในตัวเดียวกันชิ้นเดียวกัน
ใช่ครับ
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับ material ที่เราเลือกใช้แบบนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วแล้ว ขนาด build size ของเขาครับประมาณไหน
build size อยู่ประมาณอ่าสี่สิบเซน
สี่สิบเซน
ประมาณสี่สิบเซน
ลูกบาศก์เซน
อ่า
สี่สิบคูณสี่สิบ
สี่สิบคูณสี่สิบ
สี่
อ๋อ
ประมาณนั้น
สิบครับ
นะครับก็สี่สิบคูณสี่สิบแล้วก็สูงสี่สิบแบบนี้
สูงอาจจะประมาณสามสิบเซน
อ๋อสี่สิบสี่สิบคูณสามสิบอ่าประมาณนี้
อ่า ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ประมาณ
ซึ่งถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็เอามา ต่อกันได้
ต่อกันได้
ต่อกันได้ครับ
อ่า เพื่อที่จะดูรูปทรงมันเนาะแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ไหมมีมีอะไรอยากอัปเดตให้เพื่อนๆอีกไหม
ก็วันนี้เอาประมาณนี้ก่อน
อ่าประมาณ
ใช
นะครับ
นี้ก่อ่น
ใช่
นะครับ